สวัสดีคุณผู้ชมครับพาชมตลาดสดเมืองสุรินทร์นะฮะ โอ้บรรยากาศ ในขณะนี้นะฮะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาชม บรรยากาศนิดหนึ่งนะฮะช่วงพักเย็นนะครับ ให้ดู บรรยากาศของการค้าขาย ช่วงเศรษฐกิจนะครับ ในวันศุกร์วันนี้นะครับ ให้ดูบรรยากาศนิดหนึ่งฮะว่ามีอะไร บ้างน่าสนใจบ้างนะครับนี่ฮะ โอ้ ไปชมบรรยากาศนี่ร้านคุณนานะเนี่ย คุณนามีอะไรน่าสนใจบ้างวันนี้
เอาอะไรคะ
โอ้นี่คนขยันฮะ แห่งโคกปลัด
ป้ากูก็เม่นนะเนี่ย ค่ะ เนี่ยถือป้ามาร้อย
นี่ นะดูอาหาร พื้นบ้าน
น้ำ
อันไหนของชุมชนบ้างทั้งหมดเลยเหรอ
ทั้งหมดเลยค่ะ
อืม อันไหนคุณนาปลูกอะไรยังไง
นี่ค่ะตรงนี้นะคะนี้
อืม
แล้วก็บวบอันนี้ตามท้องทุ่ง
นี่ชมบรรยากาศนะ อันนี้คือเรียกว่าผักอีตรูนะฮะ ผักอีตูหรือภาษาไทยเรียกว่าแมลงรัด ใช่ไหม
แรงรักค่ะ
<laughs> อืมอันนี้ อันนี้ก็คือผักบุ้งเขมรเขาเรียกว่าอะไร
ตระกูล
ตระกูล นี่นี่อันนี้หนู นี่เนื้อ
ผักฟางผักฟาง
ผักขม
ผักฟางผัก
โอ้ยบะมืนตาเลยเนาะสูนี่ก็ได้เอานี่
ผักนี้ผักฟาง
อันนี้อันนี้
อันนั้นก็สวยค่ะ ผักฟางค่ะ
ผักปังภาษาเขมรว่าอะไร
จะลวง
อืมนี่ อ่าโอเคฮะอันนี้คือจันหลวงนะ เออ อร่อยนะเอาไปลวก ลวกจิ้มน้ำพริกนี่ เออลวกแป๊บเดียว เอออร่อยอร่อยอันนี้เท่าไหร่
สิบบาทค่ะ
อืมยี่สิบได้ไหม
ได้ค่ะ
<laughs> เออ เดี๋ยวดูทางโน้นนี่ฮะ ตลาดช่วง ดึกๆนะสิบเก้านาฬิกากว่านะฮะให้ชมบรรยากาศจากตลาดสดเมืองสุรินทร์ นะครับก็จะมี ช่วงนี้อะไรแพงที่สุดเหรอ
อะไรแพงที่สุด ผักช่วงนี้อะไรแพงที่สุด ผักช่วงนี้อะไรแพงที่สุด ทำไมเขาจะซื้อกระหลำดอง
กระหลำดอก
กระหล่ำดอกค่ะ
อ๋อ กระหลำดอกแพงที่สุด
สดขายแพงที่สุด
อืม
ใช่นี่ค่าตัวแพงมาก
อืม
ไม่เท่าเรื่องที่จะมาขอ
บรรยากาศจากตลาดสดเมืองสุรินทร์นะฮะ นี่ครับคุณนาเขากำลัง ทำดูดูฝีมือการทำเร็วมากครับ อันนี้อันนี้ไม่ใช่ทำโชว์กล้องนะเขาทำประจำเราอยู่แล้ว นี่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 ให้ไวให้ไว อ่าลูกหนึ่งใช้เวลาไม่ถึงนาทีนะเออเออ อันที่มันเป็นคนๆก็เรียกอะไร <laughs> ขนข้าวโพด อืม นี่ นี่เห็นไหมฮะไม่ถึงนาทีนะเสร็จ ชั่ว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 นี่ อ่า ครับเดี๋ยวเราดูทางนู้นต่อนะครับ เดินไปฮะ ก็ให้ชมบรรยากาศช่วงพักเย็นกันแล้วกันนะฮะคลึกครื้นกันกับ ทีมงานตลาดสดเมืองสุรินทร์เดี๋ยวดูร้านพี่น้อยนิดหนึ่งฮะ ร้านพี่น้อยเขา ขายดีหรือเปล่าเป็นร้านส้มตำนะฮะ ส้มตำร้านพี่น้อย แม่ค้าคนสวย
อะไรคะ
ของเมืองสุรินทร์ฮะเป็นไงบ้างครับ
อ๋อดีดีดีมากเลย
ดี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 ด
วันนี้ดีดีดี
ี วันนี้ขายดีเปล่า
วันนี้ขายดีเครื่องหมดแล้ว
อ๋อเจ๋วเลยเครื่องมาแล้ว
จ้า
เป็นเครื่องอะไรเบนซินหรืออะไรดีเซล
ดีเซล
เครื่องดีเซล โอ้แน่นอนนี่ตำให้ใครน่ะนะ
ลูกค้าสั่งไว้
โอ้นี่เดี๋ยวมาดูดิ
เอ้ย
ดูลูกค้าสั่งไว้ โอ้นี่ อันนี้ครกเงินล้านเนี่ย
หลายใบแล้วใช่ไหม
หลายใบแล้ว จริงๆก็ไม่แตกหรอกถ้าไม่โมโหกับผัวน่ะ
ใช่โอ้ทำไมพูดถูกใจมากเลย
เอ อ ผัวทำให้โมโหเลยใส่อารมณ์
ใส่อารมณ์ที่โคกใช่ไหมเอ้ย
แตกนะ เออแตกไปหลายใบเพราะเหตุนั้น อันจริงตำทำนาไม่แตกนะผัวทำทำให้โมโหดิ
แตกเร็วใช่ไหม
เออ ใส่อารมณ์ไง นี่ปลาร้านัวเลยนี่ของไทย เออ มีน้ำ
น้ำมะขาม
น้ำมะขาม ไม่ไม่มีใส่อันนั้นใช่ไหม
อะไร อะไรคะ
<laughs> ใส่ซา
เอ้
<laughs> หาแต่แนวใช่ไหม
ย
เออนี่ส้มตำร้าน พี่น้อยนะฮะ อยู่ตลาดสดเมืองสุรินทร์มาก็เจอได้เลยเนี่ยบรรยากาศ อ่ะนะฮะคุณผู้ชมครับผมอยากขออนุญาต ให้คุณผู้ชมชมบรรยากาศ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอยากชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องผมด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจให้กันในการนำเสนอเรื่องราวของเมืองสุรินทร์ต่อไปขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะอย่าลืมเป็นกำลังใจกด Subscribe คอมเมนต์ด้านล่างให้ ด้วยนะครับดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับขอบคุณเนี่ยสวัสดีครับ